สวัสดีนะครับ วันนี้มาดูกันต่อกับ Fortuner นะครับ เป็นรถคันลูกค้าคันสุดท้ายของปีนี้นะที่เราจะรับงาน คันนี้ก็ลูกค้าเตรียมเช็คช่วงล่างเพื่อจะเดินทางท่องเที่ยวขึ้นเหนือนะครับ ช่วงปีใหม่นี้ก็ตามอายุครับ รถ สามแสนกว่าโล อายุ สิบ กว่าปีก็มีบ้างครับหลวม เต็มระบบเหมือนกันคันนี้หลวมทั้งระบบเลย ก็รื้อหมดนะครับ หัวเพลายางหุ้มเพลา บูชปีกนกนะครับ บูชปีกนกฉีกราวนะครับ ลูกหมากปีกนกกันนี้ครับชุดใหญ่บูชปีกนก ลูกหมากปีกนก ลูกปืนล้อ ลูกหมากแหลก ลูกหมากปลายแหลกกับเต็มระบบครับ แต่ยางหุ้มเพลาไม่ขาดนะ ยางหุ้มเพลาขาดแค่ข้างเดียวก็ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนตัวเดียวพอ นี่ก็ลูกปืนล้อหน้านะครับยางหุ้มเพลาเปลี่ยนตัวเดียว นี่ปีกนกก็อัดบูชอะไรเสร็จหมดแล้ว บูชปีกนกใหม่นะครับ เห็นไหม แล้วก็ลูกหมากปีกนกก็ใหม่นะครับ ตองห้านะครับเป็นเจแปน ปีกนกล่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ นี่ใหม่ๆ นี่ครับ ลูกหมากปลายแหลก ลูกหมากแหลกนะครับ ตองห้าไม่เจแปนหมด ยางประกับกันโคลงนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้ก็เดี๋ยวเราไปตั้งศูนย์เตรียมตัวไปส่งรถลูกค้านะฮะ ยางคุมยางกันฝุ่นแหลกด้วยตัวนี้ขาดหมดยาง เอ้ย ไอ้ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนใหม่นะครับ หมดนะครับ เต็มระบบคันนี้ พร้อมเที่ยวภาคเหนือ พร้อมเที่ยวทั่วไทยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อย ลูกค้าท่านใดสนใจทำรถสเต็ปนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เจอกันปี เจอกันอีกทีปีใหม่เลย ร้าน goodgarage อุบลราชธานียินดีให้บริการเต็มระบบครับช่วงล่าง ขอบคุณครับ